สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลูกอีสานพรานจําเป็นครับผม มื้อนี้ก็ มาสิมา เบิ่งอุปกรณ์ที่ ดักไว้ครับผมว่ามันสิหมานบ่หมาน ดักไว้นี่ สองสามคืนแล้วล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมพูดพร่ำทำเพลง เว้าหลายยายห่าง <coughs> หักแพงแบ่งปัน หักกันมันแก่นกันครับคือเก่าครับผมไปไปเบิ่งกันครับ นี่อุปกรณ์ที่มาใส่ครับ นี่ ถังมาใส่ ไปครับไปเบิ่งกัน มาสิหมานบ่หมาน นี่ครับผม <coughs> ย่ำเสาๆครับผม บ่ได้บ่ได้ นะครับมาหมานบ่ หมานก็หมานละ บ่หมานก็คือบ่หมานละครับผม โอ้ มีอยู่ครับมีอยู่ แต่บ่หลายครับผมไป นี่ครับผมพ่อแม่พี่น้อง ปลานิลน้อยครับผม เตาหน่อยก็มีครับ เห็นไหมครับเตาหน่อยด้วยครับเด้อ นี่ครับ เตาหน่อยครับผม ไว้ถ้าไปปล่อย นี่ครับตัวตายก็มีครับผม ใส่ทอดครับผมปลานิ่นใส่ทอด เอาครับ มีอยู่ครับบ่หลายปานใด เดี๋ยวนะครับเด้อขออนุญาตนะครับเด้อ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ นี่ครับปลานิลหน่อย พอได้ทอดครับผม ปลาเข็งครับผมปลาหมอปลาเข็งหน่อย นี่ปลากระดีครับผมเดี๋ยวไปปล่อย
ได้ปะล่ะ ฮะโว้
ได้อยู่แม่แต่ไม่เยอะ นี่ครับ
อืออือ เออเอาได้เอาได้อยู่ลูก
ได้อยู่ครับแม่
เออเออนะไปทำปลาตากแดด นั่นดักไว้อีก
ผมว่ามันออกได้
ออก
เพราะว่าวันนั้นมันเยอะกว่านี้
อืมแม่ว่ามันออก
ที่มองมองดู เต่าน้อยแม่
เอา เอามีสองสามตัว
เต่าน้อย
อุ้ย เต่าน้อยเต่าน้อยมาหลายตัวแท้คุณนะ
ได้หลายอย่างหอยเชอรี่
อืม นี่โอ้ปลาเข็งปลาเข็งเนี่ยมันออก
ออกรูไหนไม่รู้
อู้อู้มาหลายตัวเถอะลูก ปูแม่ อันน่ะว้ายว่าปู
เต่าเต่า ผมก็ว่าเอ้าปูปูอยู่ไหน เต่าเต่าน้อย เออนี่เต่าน้อยอีกแล้วไหม
เออ
สามตัว
สี่ สี่
สี่ตัวในรอบอีกตัวหนึ่ง
อืม อุ้ยมันมาจากไหนล่ะ
อยู่ในคลองเรานี่แหละ ปล่อยไหนล่ะปล่อยลงคลองนี่แหละ
โอ้ยปล่อยลงนี่มันก็
ปล่อย
มันก็เข้าอีกคือเก่าโอ้ยฝนมาเลย เขาบอกว่าฝนเนี่ยจะฝนจะตกหนักอยู่
เออให้มันมาปลาจะได้เข้ารอบอีก
เออเนี่ยนี่แหละ งุนน่ะ เออปัน
พอได้ทอดแม่
เออปลานิลงามอยู่ งามอยู่ลูกปลานิลน่ะ
ครับอึ๊บ
เออเขาท่าอยู่เขาท่าอยู่ ปลาเข็งปลาเข็ง <laughs> แม่ว่ามันจะออกตรงไหนวะ ดักให้มันดีอ่ะ
เดี๋ยวไล่ดูก่อน มันหย่อนก็ออกได้อยู่
เออมันหย่อนมันออกได้เดี๋ยวเผื่อพระมา
เอาออกได้คนออกไปเอาตัวที่มันอยู่แม่ เอา เอา ดักไปคือเก่าครับ ไปครับผมเอาลงไว้บังเก่าครับผม นี่แหละครับ สภาพคลองหลังบ้านเป็นยังซี่แหละครับผม นี่ครับผมเต่าน้อย นี่ครับ สอง สามครับ เต่าหน่อยครับ โอ้ สี่ครับผมอย่ากัดมือเด้อนะ นี่ครับเต่าหน่อยครับสี่ตัวครับผม ตะหักตะหักครับผม ปล่อยหม่องไหนนะครับเดี๋ยวผมไปปล่อยก่อน ปล่อยลงหม่องเก่าเนี่ยในคลองเก่าเนี่ยนะครับ ไปครับปล่อยลงหม่องเก่านี่แหละ เขามันก็บ่ตายดอก ปล่อยแล้วครับผม ไปแล้วครับ ไปกันแล้วครับ ไปกันแล้วครับ ไปแล้วครับพูนอยู่ใต้น้ำไปแล้ว เหลือตัวหนึ่งครับผมไปแล้วไปแล้วตัวเตรียมไปแล้วครับต่อเต่าตัวเตรียมครับไปแล้วครับไปแล้วไปลูกไป หากินตามภาษาของมึง นี่ครับ สภาพบรรยากาศยามเช้าๆครับผม ทั้งปลายปลายพูนติดทั้งพูนก็เป็นปลาผักตบครับผม อันนี้ปลาผักกระฉูด นี่แหละครับรอบที่ดักไว้ บางอันก็เอาขึ้นจากน้ำไว้ครับผมมัน ดักบ่ได้ เพราะว่าน้ำมันเริ่มเริ่มลงปกติน้ำสิสูงกว่านี้ครับผม เอาคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะครับ สภาพบรรยากาศยามเช้า อากาศดีๆ ครับ คุณครับ ฟ้าฝนก็สิมาแล้ว เดี๋ยวสิต้องขึ้นไปแล้วครับผม คลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะลูกอีสานพรานจําเป็นครับผมฝาก กดติดตามฝากซับฝาก subscribe ไข่กดกระดิ่ง ถ้าว่าคำจาใดที่มันบ่เหมาะสมหรือพฤติกรรมอันใดที่บ่ถูกต้องก็ลูกหลานก็ขอโทษขออภัย ไว้ในโอกาสนี้เด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสวัสดีครับขอบคุณครับที่ชมคลิปครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับมาแล้วครับฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วครับผม กับปลา พ่อได้ทอดครับผม กับหอยพ่อได้ก้อยครับผม ไปครับ